ภายในก็ทาสีขาวครีมอ่อนๆนะครับ ด้านตรงข้ามของห้องโถงนะครับโคมไฟดาวและ แอล อี ดี สี่นิ้วสี่โคมตรงกลางเป็นโคมไฟ chandelier นะครับนี่ครับสวยงามทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่อลังการมากเลยนะครับ ช่องแสงของหลังบ้านนะครับเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ ประตูสวยงามอีกแล้วนะครับนี่ครับ เจ็ดสิบสูงสองเมตรลายโมเดิร์นเลยนะครับนี่ครับดู luxury ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับมุดดูดควันนะครับนี่โคมไฟสวยงามทีเดียวนะครับเป็นโคมไฟแขวนมาจากฝ้านะครับ ผลงานการสร้างของลุงเนาะลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อนายจาบุญยง
ชื่ออะไรนะครับ
ถ้าชื่อนักเรียนชื่อบุญยงถ้าชื่อเล่นก็จา
จาโอ้สร้างบ้านได้สวยมากเลยครับนี่ <laughs> เดี๋ยวเราไปชมบ้านหลังนี้กันนะครับ กว้างสิบห้าลึกสิบเนาะครับ กี่ห้องนอนเนาะสามสามห้องนอนสองห้องน้ำ ห้องครัวห้องโถงแล้วก็มีเฉลียงตรงนั้นนะครับ โรงรถนี้ลึกทีเดียวจอดได้ประมาณสองคันเลยอืม เสาตกแต่งตรงนี้นะครับด้านหน้านะครับกรุด้วยหินอ่อนสีดำแล้วก็บัวปูนที่เห็นขาวๆนี่ไม่ใช่บัวปูนปั้นนะครับเป็นอิฐแดงนะครับเนาะครับเอามาก่อ
ครับ
อ้อมเสาเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ กว้างสิบห้าลึกสิบโรงจอดรถนี่ครับ นี่ครับดูเสาตกแต่งนะครับนี่ครับอลังการงานสร้างนะครับ เป็นหินอ่อนสีดำนะครับ ตกแต่งด้วยหินอ่อนสีดำบัวปูนครับอย่างที่พูดไว้นะครับนี่ครับทำมาจาก อิฐแดงนะครับท่านผู้ชมอิฐแดงนะครับนี่ครับก่อโอบเสาเลยนะครับไม่ใช่บัวปูนปั้นทั่วไปนะครับเฉลียงหน้าบ้านตรงนี้นะครับกระเบื้องผิวหยาบขนาดหกสิบ หกสิบสีเทา ดูลุงมีความพยายามมากเลยนะครับดูสิครับ ก่ออิฐแดงนะครับ อ้อมเสาแล้วทำเป็นบัวนะครับ สุดยอดเลยครับ บันไดมีอยู่สามขั้นจมูกบันได พี วี ซี กันลื่นให้ทุกขั้นบันไดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเฉลียงนะครับอยู่ใต้ชายคาลึกทีเดียวนะครับประมาณสามเมตรห้าสิบลึกสี่เมตรห้าสิบนะครับ เหล็กกล่องตกแต่งนะครับ เหล็กกล่องสูงเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูขึ้นลงห้องครัวนะครับ หลังคาเป็นเมทัลชีตสีเทานะครับ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นครับโทนสีเทานะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับวันนี้ก็มาติดตั้งม่านด้วยนะครับจากร้าน เอส อาร์ ผ้าม่านนะครับติดตั้งให้บ้านหลังนี้ทั้งหลังเลยนะครับขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่เรียกใช้บริการร้าน เอส อาร์ ผ้าม่านนะครับ เข้ามาก็จะเป็นโถงนะครับเป็นฟังก์ชันใจกลางตัวบ้านนะครับ ขออนุญาตเปิดไฟก่อนนะครับนี่ครับ ห้องโถงประมาณสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรห้าสิบนะครับโดยประมาณนะครับ ภายในก็ทาสีขาวครีมอ่อนๆนะครับ ด้านตรงข้ามของห้องโถงนะครับ เราดูละเอียดแต่พื้นกันนะครับเป็นกระเบื้องขนาดหกสิบ หกสิบลายหินอ่อนเลยนะครับ นี่ครับ ฝีมือลุงจานะท่านผู้ชมสุดยอดเลยนะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ในคลิปเมื่อกี้นะครับ ด้านบนได้ฝ้าหลุมนะครับ โคมไฟดาวและ แอล อี ดี สี่นิ้วสี่โคมตรงกลางเป็นโคมไฟเชนเดเรียนะครับนี่ครับสวยงามทีเดียวนะครับ สุดยอดเลยนะครับผลงานของช่างจานะครับลุงจานะครับม่านก็เป็นม่านสองชั้นนะครับเป็นแบบผ้านิ่มนะครับผ้านุ่ม ม่านทึบม่านโปร่ง ม่านตาไก่นะครับติดต่อได้เลยนะครับถ้าสนใจติดตั้งม่านนะครับ โถงก็จะเป็นทรง L แบบนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันห้องน้ำนะครับมีสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวสามห้องนอนนะครับ ห้องนอนอยู่ตรงนี้นะครับห้องนอนมีแต่ใหญ่ๆเลยนะครับท่านผู้ชม ประตูก็จะเป็น ลายไม้นะครับสีน้ำตาลอ่อนๆแปดสิบสูงสองเมตรนะครับลูกบิดก้านโยกนะครับสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับขนาดประมาณสี่คูณสามเมตรห้าสิบนะครับห้องนี้นะครับ ภายในก็จะเป็นโทนสีขาวครีมนะครับ หน้าต่างบานกระทุ้งอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ หน้าต่างบานกระทุ้งบานยาวบานโชว์ของบ้านเลยนะครับภายในก็ ปูกระเบื้องให้เช่นเดียวกันกับห้องโถงเลยนะครับ บัวพื้นจะเป็นบัวพื้น พี วี ซี ลายไม้สีเทานะครับ เป็นบัวเทียมนะครับท่านผู้ชม ฝ้ายิบซ้ำฉาบเรียบนะครับโคมไฟมีอยู่ห้าโคมนะครับ ซาลาเปาหนึ่งโคมนะครับ ปลอดโปร่งโล่งครับช่องแสงมีสองด้านเลยเพราะว่าอยู่ล็อกข้างของตัวบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันห้องนอนที่อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมห้องตรงนี้นะครับห้องตรงนี้ใหญ่มากเลยนะท่านผู้ชมประมาณ ห้าเมตรคูณสามเมตรห้าสิบเลยนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่อลังการมากเลยนะครับ ช่องแสงของหลังบ้านนะครับเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ ได้ช่องแสงสองด้านเช่นเดียวกันโปร่งโล่งนะครับ ดูสิครับความใหญ่ของบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็ความใหญ่ของห้องหลังนี้ด้วยนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตรนะครับสำหรับพื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้นะครับ ผนังจะเป็นโทนสีขาวครีมนะครับด้านบนได้ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบโคมไฟห้าโคมเช่นเดียวกันนะครับ สุดยอดเลยครับผลงานของลุงจานะครับ ห้องนี้ใหญ่สุดแล้วนะครับในบรรดาสามห้องนะครับ นี่ครับห้องนอนก็อยู่ติดกันเลยนะครับสามห้องนะครับ การโยกนะครับห้องนี้ประมาณสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ มีช่องแสงด้านเดียวเพราะว่าอยู่ล็อกกลางของบ้านนะครับ โคมไฟซาลาเปานะครับหนึ่งโคมนะครับ เรามาชมปลั๊กกันบ้างนะครับ เบรกเกอร์แอร์ก็มีให้นะครับท่านผู้ชมอยู่ตรงประตูทางเข้านะครับ สวิตช์ปลั๊กอยู่ด้านล่างอันหนึ่งแล้วก็ปลั๊กอยู่ตรงปลายเตียงอันหนึ่งนะครับ ช่องเสียบเทอร์บีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมห้องน้ำกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูเข้าออกเฉลียงหน้าบ้านครับที่ผมรีวิวให้ดูตัวอยู่นอกนะครับ เปิดออกไปก็เป็นเฉลียงนะครับ เฉลียงหน้าบ้านนะครับ อืมสวยงามทีเดียวครับเป็นบ้านหลังใหญ่มากเลยนะครับ ห้องน้ำครับก็ประมาณนี้นะครับสองห้องนะครับประตูสวยงามอีกแล้วนะครับนี่ครับ เจ็ดสิบสูงสองเมตรลายโมเดิร์นเลยนะครับนี่ครับ detail เดียวกันนะครับสองห้องนี้นะครับสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านนอกนะครับเปิดไฟแล้วก็เปิดพัดลมดูดอากาศนะครับเบรกเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่ให้เหมือนกันเลยนะครับ ชมสักห้องนะครับ นี่ครับภายในตกแต่งด้วยโทนสีขาวนะครับ ในส่วนของกระเบื้องนะเป็นโทนสว่างสีขาวนะครับเป็นลายหินอ่อนนะครับ ตกแต่งทุกด้านเลยนะครับของห้องน้ำนะครับด้านบนได้โคมไฟดาวไลท์ แอล อี ดี สี่นิ้วหนึ่งโคมฝ้ายิปซัมกันชื้นฉาบเรียบนะครับพัดลมดูดอากาศช่องแสงช่องระบายอากาศเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งกระจกพ่นฝ้าอลูมิเนียมดำมุ้งลวดก็มีให้นะครับ ส่วนเปียกได้ rain shower นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ hand shower นะครับ นี่ครับ ชักโครกได้ one piece ไปเลยนะครับ อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือนะครับติดอยู่กับผนังนะครับกระจกเงานี่ครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องน้ำติดกันอีกห้องหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เหมือนกันครับท่านผู้ชมโอเคครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับเราไปชมฟังก์ชันสุดท้ายกันนะครับห้องครัวนะครับ ดีไซน์ประตูนะครับเข้าออกห้องครัวไปยังห้องโถงนะครับท่านผู้ชมด้วยประตูบานเลื่อนนะครับอลูมิเนียมดำกระจกใสตัดเขียวนะครับ มีมุงลวดนะครับนี่ครับเป็นฉากกั้นเป็นประตูกั้นระหว่างห้องครัวห้องโถงกันกลิ่นเข้ามาในส่วนของที่พักอาศัยนะครับเคาน์เตอร์นะครับเป็นทรงตัว ยู แบบนี้นะครับ top เคาน์เตอร์ก็กรุด้วยกระเบื้องนะครับ ลายหินอ่อนสีดำนะครับเป็น top เคาน์เตอร์นะครับตรงนี้ก็ลดระดับลงมาเพื่อวางเตาแก๊สนะครับ วางซิงคู่วางซิงคู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ลอยไปเลยนะครับตรงนี้ พื้นก็เป็นกระเบื้องขนาดหกสิบ หกสิบนะครับสีขาวสวยงามทีเดียวนะครับ นี่ครับ เรามาชมรายละเอียดของผนังกันบ้างนะครับ กระเบื้องบุผนังนะครับนี่ครับเป็นลายหินอ่อนสีขาวนะครับโทนสว่างนะครับ ดู luxury ดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับมุดดูดควันนะครับ ตู้กับข้าวนะครับตู้แขวนนะครับ มูลี่ของ เอส อาร์ ผ้าม่านนะครับนี่โคมไฟสวยงามทีเดียวนะครับเป็นโคมไฟแขวนมาจากฝ้านะครับ มีอยู่สองโคมนะครับ เป็นโคมไฟประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีช่องแสงด้วยนะครับ ห้องครัวถือว่ายาวมากเลยครับประมาณสองคูณเจ็ดเมตรนะครับเดี๋ยวเราชมอีกมุมหนึ่งของห้องครัวนะครับ ซิงค์ล้างจานสแตนเลสสองหลุมนะครับ ที่พักจานหนึ่งจุดนะครับ นี่ครับอันนี้คือมุมตรงข้ามนะครับของห้องครัวนะครับ นี่ครับยาวทีเดียวนะครับ ฝ้าหลุมนะครับ โคมไฟดาวไลท์ก็มีให้ด้วยนะครับนอกจากมีโคมไฟแขวนโคมไฟห้อยนะครับ โคมไฟดาวไลท์ก็มีให้ตามมุมของฝ้าหลุมทั้งสี่มุมเลยนะครับ ประตูลงไปยังหลังบ้านนะครับนี่ที่ผมรีวิวให้ดูตอนอยู่ด้านนอกนะครับโอเควันนี้ก็มารีวิวผลงานของลุงจานะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยครับที่ให้รีวิวบ้านหลังนี้ไว้เป็นแนวทางให้เป็นไอเดียนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากก็เก็บไว้เป็นไอเดียได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ